สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคน วันนี้พบกับครูประสิทธิ์ เจตสิริในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะนำเสนอเรื่องลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปเอเชียครับ ลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปเอเชีย โครงสร้างทางเศรษฐกิจของทวีปเอเชียสามารถจัดแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง เกษตรกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง การเพาะปลูก เป็นอาชีพหลักของประชากรในทวีปเอเชีย มีการเพาะปลูกแบบผสมผสาน เช่น ข้าวเจ้า อ้อย มะพร้าวยางพารา หนึ่งจุดสอง การเลี้ยงสัตว์ เป็นการเลี้ยงสัตว์ ได้แก่โค แพะ แกะ แบบเร่ร่อนในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้และเอเชียกลาง ส่วนฟาร์มปศุสัตว์ ได้แก่โคนม ไก่ หมู ในเอเชียใต้ เอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สอง การประมง สองจุดหนึ่ง การประมงน้ำจืด ส่วนใหญ่ทำในประเทศชายฝั่งแม่น้ำโขง เช่น จีน กัมพูชา ลาว ไทย สองจุดสอง การประมงน้ำเค็ม ประเทศที่จับปลามากที่สุดก็คือญี่ปุ่น ไทย เวียดนาม บริเวณที่มีปลาชุกชุมได้แก่คูรินแบงก์ของประเทศญี่ปุ่น สาม การทำป่าไม้ การทำป่าไม้นิยมทำมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะบริเวณเกาะบอร์เนียว เกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซีย ปัจจุบันป่าไม้ถูกทำลายมาก จึงมีการอนุรักษ์ป่าไม้ ทำให้การทำป่าไม้ลดความสำคัญลง สี่ การทำเหมืองแร่ สำหรับเหมืองแร่สำคัญก็จะมีเหมืองแร่ถ่านหินและแร่เหล็กทำมากในประเทศจีนและอินเดีย เหมืองแร่ดีบุกทำมากในมาเลเซีย ไทย อินโดนีเซีย ส่วนแหล่งน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ซึ่งเป็นเศรษฐกิจสำคัญของทวีปเอเชียจะมีมากในภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณคาบสมุทรอาหรับหรืออ่าวเปอร์เซีย ห้า อุตสาหกรรม ห้าจุดหนึ่ง อุตสาหกรรมในครัวเรือน เช่น การทอผ้า การทำเครื่องปั้นดินเผา ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ สามจุดสอง อุตสาหกรรมโรงงานขนาดเล็ก เช่น การผลิตเครื่องกระป๋อง อาหารกระป๋อง เสื้อผ้าสำเร็จรูป ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ สามจุดสาม อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เช่น การผลิตรถยนต์ การผลิตเครื่องจักรกล และอุปกรณ์ไฟฟ้า ในภูมิภาคเอเชียตะวันออก หก การค้าและพาณิชยกรรม สำหรับประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ไต้หวัน และสิงคโปร์ เป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญของโลก มีการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรม ส่วนประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีการส่งออกสินค้าทางการเกษตร เจ็ด การคมนาคมขนส่งและการสื่อสาร ประเทศที่มีการขนส่งทางบกอยู่ในระดับมาตรฐานได้แก่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน และสิงคโปร์ การคมนาคมขนส่งทางน้ำมีความสำคัญมากที่สุดในภูมิภาคเอเชีย และมีการขยายเส้นทางคมนาคมขนส่งทางอากาศเพิ่มมากขึ้น สำหรับวันนี้เนื้อหาเรื่องลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปเอเชียก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ